ถัง เปิ้งเสาบอก นึกว่ามันอยู่ในถัง มันนั่นเข้าปาดในถังหั่นน่ะ
ไหน
หั่นน่ะ ถังอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหน
โกนเนี่ย
อยู่ในโกน
ต้องเอาค้อนงัดนะ
ไอ้อยู่นี่ปลอดภัยก่อ
มันจะเป็นหยัง มันจะเดียด มันใจ้ผมมันอดเดียมบ่ได้ บ่ได้ เวลามันใส่อี้น่ะ เวลามันเกาะเฮาเนี่ย มามือปัดอะ แล้วมันเดียดอะ
เออ
แล้วมันสาบกิน
เดี๋ยวมันจะเดียดเนาะ
ถ้ามันเกาะบ่ดีปัดน่ะ บิ๊ก ครับ บ่ดีเอามือลูบตัวผึ้งน่ะ
เอ้ย กลัวผึ้งแล้วอะ กลัวแล้ว
เดี๋ยวมันต่อยหัวน่ะ
แล้วไอ้มีอันอย่างนี้สักอย่างนี่ไอ้เข้าได้วะเนี่ย
เออ มันจะเป็นหยัง
ไปตั๋วไป ตั๋วไปเลย ตั๋วไป
เฮ้ย กลัว กลัวเนี่ย
โอ้ นี่มันไม้นี่ บกไม้นี่อัน
งัดเหล็กออกเนี่ย
ไปงัดหยัง ยกออกบ่ได้กะ
เออ ลูกเสาจุดเหล็กเนี่ย
กูถอยกันละ หันละกะ
หันแล้ว มันอยู่เนี่ย
ไอ้ถอยแล้วนะ มีอย่างโฮมสักอย่างเนาะ
เออ บ่ได้โฮม ถ้าโฮมซ้ำให้
เดี๋ยวลบมาเพ่ เดี๋ยวมันจะโดนนะ
เออ กลัวนี่นะ
ตาตุ๊บนะ อันนี้เฮามาผ่อเอาเผิ้งดิบๆ นะครับ เผิ้งดิบๆ เผิ้งโกดดิบๆ เออ
ไอ้ยา
จ้า เออ
เต็มเบ็ดหอ ไอ้วันถ่ายวิดีโอ
ก็เนี่ย ขาท้ายเนี่ย เออ
เต็มเบ็ด
เต็มเบ็ด แล้วเขาจะเอายังไงอ่ะ
เดือน
มันเดือดไอ้ก่อฮะ
บ่เดือด บ่เดือด
อันนี้วิธีการเลี้ยงผึ้งแบบบ้านๆ นะครับ แล้วก็เฮามาเอา อันนั้นหมอผึ้ง
เดี๋ยว มีด เอามีดนะ
มีด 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 มีดไหน
ตะกี้วางไว้นี่ไง
มาแล้ว ถ้ามัน เฮ้ย วิ่ง
นี่ วิ่ง เฮ้ย ห้ามปัดมันน่ะ
มาละ ผึ้งมาละ อันนี้เอาน้ำหัวมันกันเนาะ
น้ำหอมอยู่ในบนไหนนักขนาด
อันนี้เพิ่ง เขาห้องอย่างวะเพิ่งเลี้ยงแต่เป็นเพิ่งปลา
เพิ่งปลา
เพิ่งปลาแต่เลี้ยง ไอชิบหายละ <laughs> แต่มือไอ้เนี่ยมันโดน
ห้ามปัดนะ ห้ามปัดเดียดเลยนะ
เออ ไอ้ยาไปละ ไปไหน
กลัวกลัว
จะไปดิน
อ๋อโอเคโอเค
พยายามจะไปดิน นี่เอาน้ำหัวมันนะ เอาน้ำหัวมันนะครับ มา ไอ้เป็นคนแปะเพิ่งแหมกำนะ โอ้ตอม คนเอาเยอะแยะเลย อ๋อ โทรศัพท์ก็ดีถ่ายกล้องก็ดีพอ อ่ะ เพื่อความอันสบายใจจะฮื้อพอเลยเต็มที่ จะบดดิ้นนะ
เออให้มันเกาะห้ามดิ้นนะ
จกไปแล้วจกไปแล้ว ตัวฮับถ้วย ตัวฮับถ้วยฮับถ้วยฮับถ้วยถ้วยถ้วย เออนั่น เขาต้องมีกัน3 คน จริงๆเปิดเอาคนเดียวก็
หยวดลงหลุมบนไหนนี่
ยศ
มันติดเนี่ย ออกได้
เงียงบ่อัน
กำไฟฉายกำไฟฉายซองมัน
เอามาไอ้กำให้ใส่ให้ เออหยวดได้แล้วเนี่ยเออหยวดเดี๋ยวจกเอาเนาะ
มันเป็นยัง ปล่อยมันหยวดไอ้โจ๊กเอา มันเป็นยัง
เออตาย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 เต็ม
ห้ามปัดนะ ปัดจี้เลยนะ
เต็มมือเนี่ย
ปล่อยมัน
ตาย ไอ้มันจะสอบเพิ่งสอบมีดนะ เออออกมาแล้ว เอา อันนี้ขนาดเออขนาดเอาไม่คืนนะ
เอาเลย โอ้ แกมันเลย ติดยังหนา
เออตายละ ผู้จีแลแม่จีตาตัวน้อยๆตะ <laughs> กร้าเด้อ ไตแข้ง อย่าไปไตแข้งฮะเนี่ย เอาล่ะถ่ายวิดีโอกันดีถ่าย เออได้มาแล้วหนึ่งแผ่นครับ
โอ้โหกลัวเนี่ยเอาวางหน่อยไหม
โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปกลัวมัน จะไปดิ้นเออได้โอ้ เอางาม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 ครับงาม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  งาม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  เออนี่เพิ่งปลาของแต่เปิดเอามาเลี้ยงแต่เปิดเอามาเลี้ยงเอามาฮะ
เดี๋ยว
เอาไปใส่อะ
มันลมลงใน
มันหล่นโอ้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  หล่นลงไหนครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มี
เอาวางเอามาเดี๋ยวลุงกำก็ได้
โอเคโอเค
อ๋อ โอ้เด็กเขากลัวแล้วครับ โอ้เด็กเขากลัว้
โอ
เอาถอยไปเลยก็ได้ ถ้ากลัวโดนต่อยจะไปดิ้นมัน
อันนี้อยู่ในเสี้ยมันรูปๆลับๆเดียวเนี่ย
เออ อยู่ของลุงนี่เต็มแบตเลย โอ้ เข้าในเสียอีชิบหายอ่ะอีกอ่ะ เออ เออ กำกำ เออหัวนม เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใหญ่ครับเยอะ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 โอ้แต่ตอนนี้มันเข้าเสื้อผม โอ้โอ้มันเข้าเสื้อเออเออ เอ้ยเอ้ยพยายามจะโดนนะ เอ้ย เออเออ ผมใส่เสื้อแขนสั้นมาครับเออเออ
โอ้ไปสักทีเอาให้ตายสิ
เออออกเออจกมาจกมาจกมา เนี่ยครับเพิงปลาเออเกาแห่เอาเข้าเกาแห่สองตัวไอ้นน
ของผมก็เต็มในเสี้ยนี่เดียวนี่
เออ เออโอ้3 4 10เต็มเต็มเออเข้าเสื้อเออ เข้าเสื้อผม
พอไปเลย
ฮะ พร้อม เออ
ปล่อยมันอยู่นี่พอง ไปเลย
นนกลับไปบ่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวปิดด้วยนะ
โอ้ตอนนี้เพิ่งเต็ม เต็มกล้อง เอาโอ้ เอา เออผมดิ้นได้ เออตายละ เออเขา ใส่เสื้อแขนสั้นมา เต็ม เต็มเดี๋ยว แล้วเขาบอกบอมเพื่อผมดิ้น
เออแล้วมีดมีไหน
มีดอยู่ไหน
อยู่ในเนี่ยก็
เออมาโห เดี๋ยวมาโห
ตึกละเดี๋ยวผมเอา
เออเต็มเสื้อ เอานนไป <laughs> ไปก่อน
นี่
เดี๋ยว
ถือไฟฉายซอง
เออ
มันจีเดียด
เออพอละพอละ
เนี่ยนะ
เออมันบ่เดือดมันบ่จี้นะครับแต่มันเออ
มันเดียม
<laughs> มันเดียมแต่ ห้ามจี้ผมนะโอ้ เออเดี๋ยว แต่ผมมันเออใส่เสื้อแขนสั้น มา โอ้อุ้ย เดี๋ยวเออจะเข้าบ้านเปิดละเดี๋ยวก่อน <laughs> เนี่ยเพิ่งปลา แต่เปิดเลี้ยงไว้ในบ้าน ขออย่างครับ เออเดี๋ยว <laughs> เต็มเต็ม โอ้ตาเออหูหูหูโอ้หู เออ เป็นได้ห้อง โอ้มันอยู่เกาะหลังเลย เกาะหลังนี่เนาะ
เออบดีจี้มันอ่ะเดียดนะ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
เออสุดยอดสุดยอด
ไปวิ่งไป
ของไอ้นี่กะเต็ม เต็มหูนี่มันได้
ลูกนี้หัวเอาอย่างเดียว
น้องเบสอย่าออกมาลูกน้ำผึ้งนะ ผึ้งที่ พี่โน้ตมา
อันนี้ตัวอ่อน
เต็มหลังเนาะ โอ้
อันนี้ตัวอ่อน
อันนี้ขนาดพงเดียว เออ ใส่ออกใส่ออกใส่ออก
ผึ้งอย่ามาใกล้ เข้าไป
ของผมเต็มตัวครับ
เออน้ำหัวนักไม่นักโบดอ่ะ
ตายละ
เข้าไป
แกเสียอย่างเดียว
เออแกเสียเลย
เออเดี๋ยวกัน
ไม่ไม่ไม่
แล้วถ้ามันอันนี้บดีจี้นะ ลูกนี้หัวอีกให้มันบินคนเดียว
เต็มโทรศัพท์เนี่ยมันเดียวเนี่ย เอ้ย
ได้เหรอ
เออโดนเรียบร้อยหนึ่งแผล
คุณบอกบดีจี้
เอามาทางนี้โน้นเอามา
เอ้ย
เออเดี๋ยวอย่างนี่เพิ่งงอนแล้วเสา
นะ
แม่มันบินเออลูกมันบินจะได้
หัวแล้ว
นี่ก็น้ำหัวหอ
กูกินได้ยังอ่ะ
แล้วปิดใส่ไว้
ยังอย่าไปกินนะ
ใส่ไว้ยังเก่าวะน่ะ
เอออย่าไปกินนะ ห้ามกินนะ ถ้าทำแบบนี้ห้ามกิน
อ๋อมันจะมีแบบ
เออถ้ากินถ้าเซ็ตเราจะกิน ทำแบบเซ็ตอย่ากินนะ
โดนหนึ่งแล้ว โดนเรียบร้อยหนึ่งแผล
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว
แต่จิ๊บเอาเนี่ย
เออขาวๆเนี่ย เนี่ย โดนแล้วนี่ เออ นี่เสียนของแต่ เออ
ผมยังบ่โดน
ตัวเสื้อแขนยาวเนาะไอ้
นี่
เสื้อแขนสั้นกระเต็มคอเนี่ย
ลูกเล็กอย่างเดียวห้ามจี้มันน่ะ
ดิดดิดดิดเออ
ห้ามจี้ดิตักเลยน่ะ
แล้วก็แบ่งกันไปกินได้เลย
อ๋อผมบ่มากครับ ผมมากิน เอาเลย
นะ
ครับ ผม
เอาไปเลยเอาไปกินนะเอาไปเป็นยาไอ้
กูตอนไหนอะไรกิน
อืม
พึ่งปลาหรือพึ่งเลี้ยงนะนี่น่ะ
ถ้าเซตก่อน
เริ่มบวมแล้วครับ <laughs> ผมเป็นคนแป้พึ่ง
รู้สึกมันจะกัดที่เลย
เอายาใส่เหรอ
มันเป็นยังครับ ตึงหาย
ยามองใส่
เออมีกับน้ำหัวหอ ติ้งมีเนาะ
โดดเออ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 หน้าพัก
ลูกนี้หัวเลย
มอแต่ สนนเอาแล้ว
ถึงยังไงเนาะ
โอ้หูน้อยเดียวบ่ได้เนาะ จะนักอ่ะ ผมแก้เสียเรียบร้อย เดี๋ยวนี้
ไปบินไป
ฮะ
มันจะแย่งมึงแล้วไง
ดอก
น้ำหัวสุดยอดเลยอะ
ดอก
นี่ก็น้ำหัว
ฝ่ามือฝ่ามืออันนี้น้ำหัวมันจ้ะบ่มีใครอ่ะ
มีใคร
ดอก
โอ้แต่ถ้าไปปิ้งนี่ยังหวานเลยนี่นะ น้ำหัวมันน่ะ
นี่เพิ่งโกนเพิ่งโกนปลาเนาะ
ห้องคนไป
แหน่แต่กำลังมาป้านี่ เขา พ่อแม่มันเนาะ
อันนี้แม่ออนมันบินได้
พ่อแม่ เต็มเนี่ยพอละ ผ่านเจอตั้งแต่นี้นั่นละดิ้นได้ละผ่านดิ้นได้กระแข้งกระขาได้เอาเต็มหลังนี่
ไอ้เอามอง
ครับนี่ผมปะนี่น้อยเดียวผมได้ผมตัวเดียวผมได้เดี๋ยวผมใส่ ครับเนี่ย
ก็ดิ
เดี๋ยวเพิกนี่กัน
โน้นก็จะมองเมากะ
นนเจอว่ะ
โน้นเจอได้
แต่ผมมันขี้แป้ไงผมขี้แป้พึ่ง
อ๋อเสียจะมอง
ผมกินพึ่งผมกินต่อมาได้ผม
ย่ามานี่เดี๋ยวโดนผึ้งต่อย
ครับ
ไม่ต่อย่าหรอก ไม่ต่อยพี่นนท์
ดอก
พึ่งอ่ะพึ่ง
โอ้นักขนาด
แบบสงสัยมากทำไม
มีเท่านิดหน่อยนะ
เต็ม
มีกันน้ำหัวในหมี ดอกอันนี้หม่อนมันทั้งนั้นเนี่ย
อันนี้น้ำหัวไว้ทำตีบ่
เดี๋ยวใช้ทาง
ใส่ถาดเนี่ย อันนี้มันเป็นน้ำหัวบวกติ่งมันเนาะ นี่เพิ่งปลาของแต่เนี่ย น้ำเพิ่งเดือนห้ากันนะ เดือนปีใหม่เมืองนี่เขาห้องเดือนอย่างเดือนนี้ เดือน
เดือนนี้
เดือนนี้กะ นี่โอ้ ดู นี่น้ำหัวมันแต้ๆนี่
อย่าขวางทางสิลูก จะเตะให้
ของล้ำเนาะ
โอ้เขาขายกันแป้งนะ
ขวดหนึ่ง200-300ไปเนี่ย พึ่งโกน
มันจะเพิ่งเลี้ยงแล้วเนี่ย
พึ่งปลา มาอยู่เอง ถ้าไอ้ใส่เสื้อแขนสั้น <laughs> โดนเดียด เออ ตะกี้ตอมมุมมุมมุม
ถ้าจิน่ะบ่ได้เลยน่ะ
โดนไปหนึ่งแผลไปได้
จิมันนิ่มได้ แต่มันจะเดียดนี่ ตอนใดมันหัว ตี้เขาลูบมันตะกี้น่ะ
มันก็ต้องใส่ถุงมือเนาะ ใส่ชุดอันนี้เนาะ พอเต็มเสื้อเนาะ
นั่นน่ะ
พอเต็มคอเนาะ พอเต็มเสื้อเนาะ
เออ นี่เป็นเทิบเลยฮะ
เออ งามนั่นงามอ่ะ ถ้าเฮาบ่ย่าเหลียวก่อนนี่นะ ถ้าจะ
มันงาม ยวดให้ก่อนน่ะ
เออ มันยวดให้ก่อนเนาะ
มันเอาบ่ได้อะ พื้นที่มันแคบอะ
ข้างไว้เนาะ กดปุ่มกลางข้างไว้ แล้วก็บอกว่าเปิดยูทูบ อย่าดูเรื่องนี้เรื่องนี้ อย่าอ่ะ มันเปิดให้หมดอะ ระวังเลย เขาไม่ได้มาเต่ามันเนาะ เดี๋ยว
แล้วมันจะอดตายนะฮะ
เขี่ยขว้าง เขี่ยขว้างกันเนาะ เออ ฮะเนาะ มันถึงก่องาน ก่องานเนาะ
แม่อ่อนบินได้
เออ ถ้าไผหันนี่เขาจะสะดุ้งนะ
เออ นี่กั้นหัวมันดีอะ
เอามาใส่นี่ ใส่น้ำหัวนี่ เออ นั่น เออ สำเน็ตดอก เต็ง เออ อันนี้มันเต็งมันนี่ เต็งไข่ไว้เยี่ยมหัว
ตึงไข่ตึงหัวเนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย เอา
อ๋อ เดี๋ยวคือเปิ้นเลือก เปิ้นเซียนเลือกทำกำ อันนั้น เออ บีบเอา บีบน้ำหัวเอา
บีบเอา
เอา เออ น่ะ
มีดไทยอยู่ปุ้นนะ
บ่ฮู้ เดี๋ยวก็ไปเซาะ ตึกกะลาวันผูกพระเจ้า <laughs> เออ เออ <coughs> เสียตก อ่ะ เอาเปิ้นเลย เออ วันนี้ก็ได้จัดหนักเนาะ
นักแล้ว เศร้า